สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ในโหในโหฮ่องกงหอยยาวในโห ค่ะมื้อนี้ยายสิพามากินอันสิมาเฮ็ดซุปบักเขือนะคะพี่น้อง ซุปบักเขือแซ่บๆกินนำกันกับพี่น้องเอ๋ย พอดียายไปได้บักเขือร้านคนอินโดมาค่ะพี่น้อง ต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยคั่วพริกเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนี่ คั่วพริกคั่วบักเขือเออต้มบักเขือปลาทูค่ะพี่น้อง ใส่ปลาทู ใส่ไข่เป็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย ถึงกับถึงใส่ละบาดนี้มื้อนี้ เฮ็ดให้กินแซ่บๆนะคะพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวใส่พริกก่อนพี่น้องเอ้ยคั่วไว้แล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนคั่วพี่น้องเบิ่งดอก ในครัวหน่อยหลายมองบ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย มีคนจับกล้องให้เฮ็ดคนเดียวพี่น้องลงปุ้งปุยอยู่ พอดีย้ายว่าสิต้มย่านย่านพริกบ่หอมพี่น้องย่านมันบ่แซ่บเนาะ จัดการเอง อือ เอาพี่น้อง ตำจักหน่อยก่อน ตำพอแหลกๆให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยโอ้ย ตำแหลกหลายก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง ตำพอไม่ยั่ว มื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องเอ๋ยบ่มีแขกบุก ว่าบ่มีแขกบุกว่าหันเพิ่นก็เอิ้นไปเฮ็ดอยู่บ่ได้ไปพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเลยบ่ไป อือ เอาพริกสุกเด้อพี่น้องเอ๋ย ดิบ่เอามันล่ะ ขั่วหอมขั่วกระเทียมพี่น้อง ซุปบักเขือตำบักเขือหนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวย้ายตั้งกล้องดีๆก่อนเด้อพี่น้อง โอ้โอเคแล้วพี่น้อง ตำพริกแหลกแน่บ่แหลกแน่ก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ย้ายสิใส่เนี่ย บักเขือพี่น้อง อันนี้สิบกว่าบาทได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยได้สี่ห้าหน่วย ได้หกเจ็ดหน่วยน้อยๆพี่น้องเอ้ย ของคนอินโดบ่แม่นคนไทยเขาเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาอาจสิเอาร้านไทยมาคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าย้ายบ่ได้ไปร้านไทย ได้ไปเอาบ้านเพิ่นนี่แหละ โอ้ หน่วยใหญ่อยู่เด้พี่น้อง มีสิบกว่าเหรียญก็ประมาณ เกือบร้อยบาทนะคะพี่น้องร้อยบาทบ้านเฮาล่ะ ยี่ห้าหรือว่ายี่แปดบาทนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว จะเสียบอยู่เด้เห็นว่า สำจังไง เอาไข่ใส่น้ำเนาะพี่น้องไข่เป็ด ผู้ที่ยายซื้อไข่เป็ดมา ยายเห็นไข่นกนกกระทาอยู่ยายขี้ข้านปอก เอาไข่เป็ดนี่แหละพี่น้องใส่น้ำเนาะ มันจะแซ่บอ่ะ ไข่เป็ดนี่แหละใส่พี่น้อง เออ ไข่ละ เนี่ยพี่น้อง ปลาทูบ้านเราสองตัวสามสิบเหรียญนะคะพี่น้อง ปลาสองตัวก็ร้อยกว่าบาทนะคะพี่น้องร้อยกว่าบาทบ้านเราละ ต้มใส่อันนั้นต้มใส่ น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ก็จะแซ่บอ่ะ เนาะ โอเค โอ้พี่น้องปลาทู บ่มาจากบ้านเฮาบ่ได้กินเด้อปลาทูนี่ เพราะว่าคนจีนเพิ่นบ่ค่อยนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อยนึ่งปลาทูหรอก บ่ค่อยมีปลาทูนึ่งร้านคนจีน ส่วนมากเขาก็สิ เขาก็สิให้เฮามานึ่งเองจังซี่นะพี่น้อง เขาสิให้เฮามานึ่งเองเฮ็ดเอง มันก็มีขายอยู่พี่น้อง ไผเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดแซ่บเฮ็ดซื้อมาปลาทูสดมาเฮ็ดสินะ ยายเฮ็ดบ่เป็น ยายก็กินแต่ปลาทูเฮานี่แหล้วเนาะปลาทูไทยเฮานี่ล่ะ โอ้ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวตำให้มันนี่ละเอียดนำกันเนี่ย ใส่อันนี้นำใส่ หอมสะระแหน่ หาไม่สักมีตะไคร้ เอ๊ะน้อง ใส่ต้นหอม ใส่ สะระแหน่นำ โอ้ จะแซ่บเจ้าพี่น้อง โอเค ใส่น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา ใส่น้ำปลา โอ้น้ำปลาแดกบ่ได้ต้มเด้พี่น้องเอ้ยน้ำต้มน้ำปลาแดกต้มบ่มีเอ๊ะ ใส่น้ำปลาแดกดิบนี่แหละพี่น้อง โอ้ โอเค ใส่หน่อยๆพอละ ใส่ชูรสพี่น้องเอ้ยใส่ชูรสจักหน่อยเนาะหน่อยหนึ่งพี่น้องอ่ะเอาละโอ้พี่น้องโคเลโคเลเนาะโอ้หาส่วนกันเลยพี่น้องมาไปเนาะพี่น้องโอ้เสียบอยู่เด้พี่น้องโอ้เป็นแต่เสียบอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดดีๆค่อยกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันไปเฮ็ดดีๆตำดีๆเฮ็ดกินนำกันเนาะพี่น้องมามาบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยแล้วมากินนำกันบัดนี้แซ่บๆพอดีมีอันปลาขี้โกน้ำพี่น้องเอ้ยไปสั่งปลาขี้โกกับร้านพี่คนไทยมากลับพี่น้องเอ้ยมากินซุปบักเขือกับอันกับไข่กับอันปลาขี้โกนะคะพี่น้องมามากับสะระแหน่งามๆไปซื้อร้านอินโดนะคะพี่น้องสะระแหน่เพราะว่าบ่ได้ไปร้านไทยพี่น้องมาข้าวเหนียวพร้อมมื้อนี้มื้อนี้ย้ายมันหนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องมา <laughs> กินนำกันก่อนไปทำงานพี่น้องเอ้ยมามาโดนแล้วบ่ได้กินซุปบักเขือมาเด้อกินแซ่บๆนำกันมาหันย้ายซิมเบิ่งอยู่พี่น้องตำโคเลโคเลอืมว่าอืมตั้งแต่งุนดำมาอืมแซ่บเนาะอืมได้ยันบ่ได้เปิดไหม <laughs> อืมว่าเหรอมามาอยู่ฮ่องกงได้กินกับข้าวไทยดีแล้วพี่น้องเอ้ยมันจะไปหาซื้อมามันก็บ่มีที่เฮาอยากเลยจังซี่อืมอร่อยอืม นะ อืม จับ แล้วต้นหอม ต้นหอมมาเสียง โอ้ ทำเสียกระเสียบพี่น้องเลย อร่อย อืม ตำบ่ค่อยแหลกมันได้พี่น้องเลย เปล่า <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งเอาเองพี่น้องเว้ยมันก็ได้กินหลาย แต่ความจริงไปซื้อเป็นสิบบาทก็อิ่มคือเก่าเหรอพี่น้อง อ่ะ เออ ผักชี อืม ไข่เป็ด ไข่นกกระทาอยู่พี่น้องเลย มัน มือหน่อยพอเนาะขี้กันแกะ ไข่เป็ดนี่แล้ววะแกะง่ายเหรอเนาะวะ อร่อย ต้องใส่ต้องกรอบอืม แบบนี้ อืม แซ่บพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อกินซุปบักเขือใส่ปลาทู ตำมาแล้ว เจ้ากูก็ อืม แบบอันปลา อืม ทอดโดนแล้วพี่น้องเหนียวอ่ะ โอ้ ว่ามันบ่เผ็ด อืม ไข่ขาว ชิมซุปแกะบ้าง อ๋อเนาะ อืม บ่เบิดดอกพี่น้องไปห่อไปกินที่ทำงาน อืม กินได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง จะว่าอิ่มกับบ่ทันอิ่มดอก มันโดนหลาย มันก็โหลนยากอะพี่น้องเอ้ยยายเฮ็ดบ่เป็น อืม อืม ห่อไปกินที่ทำงานคือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้สดสดจักบาทจังพุ่นล่ะ อืม อร่อย อืมเดี๋ยวขึ้นเหนียวเดี๋ยวเอาล่ะ อืม เอาจะคำเนาะพี่น้อง อืมอร่อย อืม เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เป็นได้ซ้ำนี่ละ โอ้ยเอากะสิห่อไป กินที่ทำงาน ซุปบักเขือพี่น้องเอ้ย กินเพื่อผลไม้พี่น้อง องุ่นดำ แซ่บอยู่ด้วยพี่น้ององุ่นดำ อืม น้ำหลายหวาน อืม มีเม็ดพร้อมเลย อืม เป็นมังงวยพี่น้องมังงวยกระสุม ขนาดอยู่พวงเดียวกันเสีย อืม หน่วยนี่สมพี่น้องเลย ค่ะยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็โปรดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำหน่อยเด้อพี่น้องยายจะได้มีกำลังใจ เลาะหาหม่องสวยๆงามๆของกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ